โอเคครับ สวัสดีครับ บทเรียน อาร์ตแคม วันนี้เราจะมาเรียนเรื่อง Shape Edit นะครับ อ่า เป็นเรื่องง่ายๆ แต่ก็ถามว่ามันก็ใช้งานมันเป็นจุดเด่นของ อาร์ตแคม เลยตัวหนึ่งนะครับ ง่ายๆ แต่ก็ไม่ไม่ไม่เข้าใจยากนิดหนึ่ง แต่ก็ง่ายๆ <laughs> ยังไงก็ไม่รู้ อ่ะ วันนี้เรายังอยู่กับ อาร์ตแคม Pro สองพันสิบสาม ตัว Demo อยู่นะครับ อ่า ไปเลยดีกว่า ผมสร้างชิ้นงานที่เหมือนกันอยู่สี่อันไว้นะครับ เราจะมาดูความแตกต่างกันในการสร้างนะครับ Shape Edit สามารถเข้าได้สามทางง่ายๆ ก็คือจากเมนูนะครับ ดับเบิลคลิก นะครับ ก็จะขึ้นมา หรือว่ากด เอฟ สิบสอง นะครับ ก็จะขึ้นมา โอเค Shape Edit ชื่อมันบอกอยู่แล้วว่าสร้างจาก Shape นะฮะ จากเวกเตอร์นะครับ แต่ที่จริง Shape Edit สร้างได้จากเวกเตอร์แล้วก็ สีนะครับ สีในส่วนที่เราทำสีไว้ วันนี้ผมจะสอนในส่วนการสร้างจากเวกเตอร์นะครับ ขอปิดนิดนึง โอเค Shape Edit ถ้าเราสร้างพร้อมกันนะครับ มันจะถือว่าเป็นกลุ่ม relief เดียวกัน จะไม่สร้างความแตกต่างของชิ้นงานแต่ละชิ้นนะครับ ผมดับเบิลคลิกขึ้นมานะครับ การสร้าง Shape Edit ก็จะได้สร้างได้สามรูปทรงนะครับ แต่วันนี้ผมขอแต่รูปทรงมาตรฐานที่เป็น default ก็คือการสร้างเป็นแท่ง ขึ้นมานะครับ start height ก็คือเราต้องการสร้างขึ้นมาเท่าไหร่ เราใส่เข้าไป ในที่ผมขอใส่สิบนะครับ คำสั่ง ในกลุ่มนี้ก็จะมีอยู่หกตัวนะครับ ในส่วนนี้ยังไม่เกี่ยวนะครับ ผมขอ add add ก็คือเพิ่มเข้าไปนะครับ เห็นไหมครับว่ามันจะขึ้นสร้างขึ้นมาเท่ากันหมดนะครับ โอเค แล้วคำสั่ง ตรงข้ามกับ add นะครับ ก็คือ subtract นะครับ ผมขอลด นะครับคำสั่งก็คือลบลดลดนั่นเอง ผม subtract ไปห้านะครับ มันก็จะลดไปห้า subtract อีกครั้งหนึ่งก็จะเป็นศูนย์ เห็นไหมครับ จากนั้นก็คือคำสั่ง add กับ subtract ก็คือตรงข้ามกันนั่นเอง เราสามารถ ถ้าเป็นรูปทรงอื่น เราสามารถสร้างกลับได้ เดี๋ยวค่อยดูนะครับ ตอนนี้ผมขอ add ไปที่สิบแล้วกันนะครับ โอเค add สิบ ต่อไปนะครับ ต่อไป ก็จะเป็น ถ้าเราสร้างคำสั่ง add คำสั่ง add ก็คือการสั่ง เพิ่มเข้าไปนะครับ ผมเพิ่มเข้าไปสิบเหมือนเดิมเหมือนเมื่อกี้นะครับ แต่ผมจะเพิ่มทีละตัว add นะครับ อันนี้ก็สิบนะครับ add อ่าจะเห็นความแตกต่างนะครับ เห็นความแตกต่างว่า ในส่วนที่มันล้ำมันเลื่อมกัน มันเหลื่อมกันนะ โอเค มันก็จะสร้างชิ้นงานที่เหลื่อมกันขึ้นไป นะครับ นี่คือความแตกต่างในการสร้างพร้อมกันกับสร้างทีละตัว โอเค แล้วถ้าเกิดเราไม่อยากสร้างให้มันเหลื่อมกันล่ะ เราก็ใช้คำสั่ง merge height นะครับ ผมขอเปิดเวกเตอร์อีกครั้งหนึ่ง สมมุติตัวนี้ผมสั่ง add สิบ นะครับ add ตัวนี้ผมก็จะสร้างขึ้นมาเหมือนกัน ขึ้นมา สิบ นะ แต่กลัวกลัวสร้างแล้วมันเกิดความเหลื่อมกันของชิ้นงานที่มันเหลื่อมกันอยู่ เราใช้คำสั่ง merge height นะครับ โทษทีลืมใส่ค่า สิบ นะครับ merge height สิบ โอเค ก็คือ อ่าฉันจะไม่สนใจในส่วนที่มันเหลื่อมหรือมันล้ำกันนะเห็นไหมครับ ความแตกต่างของ merge height กับ add นะครับ แล้วถ้า merge low ล่ะ merge low ก็คืออ่ามันจะเกิด มันจะตรงข้ามกับ merge height นะครับ ผมขอเปิดเวกเตอร์อ่าผมขอสร้างสี่เหลี่ยมเล็กๆขึ้นมาตรงนี้ โอเคอ่าสี่เหลี่ยมนี้นะครับ สี่เหลี่ยมนี้ ผมจะสร้างพีระมิดเล็กๆแล้วกันเพราะว่าต่อไปเราจะสร้างพีระมิดนะครับพีระมิดเล็กๆนะครับคำสั่ง merge low เนี่ยจะมีผลก็ต่อเมื่อมันจะมีผลเฉพาะในส่วนที่อยู่ใต้กับชิ้นงานที่สร้างขึ้นมานะครับ ผมขอ merge low นะครับ เห็นไหมครับ มันสร้างพีระมิดอยู่ในส่วนนี้ นอกนั้นมันจะไม่สนใจ มันจะไม่สนใจว่าเหนือฉันจะเป็นอะไร แต่ฉันจะสร้างพีระมิดในส่วนนี้นะครับ ก็คือไม่สนใจในส่วนอื่นนั่นเอง โอเคนะครับ อ่า ต่อไปเราจะมาดูเรื่องการเรื่องซาลาเปาแล้วก็พีระมิดนะครับ อ่าคำสั่งคำสั่งต่อไปในส่วนนี้ก็คือ zero zero ก็คือในส่วนที่ฉันเลือกนะ ให้มันกลายเป็นศูนย์นะครับ ก็คือเท่ากับพื้นนั่นเอง เห็นไหมครับ อ่า แล้ว zero rate ก็คือ zero rate ก็คือสมมติฉันต้องการเอาวงรีนี้ไว้นะครับ นอกนั้นฉันให้กลายเป็นศูนย์นะ ก็ zero rate แบบนี้ เห็นไหมครับ ก็จะประมาณนี้ อ่า zero ไป ต่อไปเราสร้างซาลาเปาแล้วก็พีระมิดนะครับ โอเคซาลาเปาพีระมิด อ่าพีระมิดก็เหมาะสมกับ งานที่มันเป็นเหลี่ยมนะครับ พีระมิดเรากดสร้างปั๊บ ค่า default มันจะให้ สี่สิบห้า องศานะครับ ค่า default ตัวนี้ start height ปกติจะเป็นศูนย์ อ่าผมลองสร้าง สี่สิบห้า องศา add เข้าไปนะครับ เห็นไหมครับ คราวนี้ไอ้ start height คืออะไร ก็คือฐานที่ฉันจะสร้างขึ้นมา ก่อนที่จะสร้างพีระมิด อ่า ผมขอ Ctrl Z หนึ่งครั้งนะครับ อ่า เมื่อกี้ เมื่อกี้เห็นแล้วเนาะ เราไม่มีฐานอ่ะ สมมติฉันต้องการสร้าง สร้างฐานขึ้นมา สิบ ก่อนแล้วนะ แล้วก็สร้างพีระมิด อ่า ก็ใช้คำสั่ง add เข้าไป เห็นไหมครับ ก็จะเป็นฐานขึ้นมา อ่า ก็จะเป็นพีระมิดอยู่บนฐาน โอเค แล้วก็ วงกลม วงกลมก็เหมาะกับพวกซาลาเปานะครับ อ่า องศานี้เราสามารถเพิ่มได้ลดได้นะครับ โอเค สมมติใส่เก้าสิบนะครับ เพิ่มเป็นศูนย์ ผมก็ add เข้าไปหนึ่งครั้ง มันก็จะเป็นรูปป่องๆขึ้นมา เป็นกลมๆขึ้นมา ครับ เหมือนรูปอัญมณีอะไรประมาณนั้น อะไรอย่างเงี้ย นะครับ ถ้าสามเหลี่ยมล่ะ สามเหลี่ยมแล้วก็เหมาะกับพวกซาลาเปา อ่า เหมาะกับพวกพีระมิดแบบนี้นะครับ ผมก็ใส่สูงๆสัก อ่า อย่างนี้ add เข้าไปนะครับ มันก็จะเป็นแบบนี้ ขอปิดเส้นเวกเตอร์ เห็นไหมครับ นี่คือความแตกต่างในการสร้าง Shape Edit อ่า แล้วถ้าเรา Subtract มันก็จะบุ๋มลงไป นะครับ ขอเปิดเส้นเวกเตอร์นะครับ ผมขอตัวนี้นะครับ Subtract เป็นพีระมิดลงมาเหมือนกัน แต่ผมขอ Subtract นะครับ มันก็จะบุ๋มลงไปแบบนี้นะครับ ตอนนี้ Subtract อ่า ก็จะบุ๋มลงไปแบบนี้ นะครับ Subtract แบบเหลี่ยมๆ โอเค ก็คงจะพอที่จะเข้าใจ อ่า ถ้าเราต้องการล้างหน้าทั้งหมดทำไงก็ Reset Relief นะครับ ก็จะเป็นศูนย์ทั้งหมด ปกติ Relief จะเป็นศูนย์นะครับ โอเค เราไปประยุกต์ใช้งานกัน นะ ผมขอปิด Layer Vector Layer เปิด Vector ตัวนี้นะครับ อ่า โทษที อ่า ขอขยับออกมานิดนึง อืม อ่า ตัวหนังสือผมก็เลือกไว้แล้ว พวกมนๆอย่างเงี้ย มันก็เหมาะกับการสร้างด้วย อ่า ซาลาเปา นะครับ ขอเพิ่มอีกนิดนึง โอเค ทำไมจะต้องมี start height เดี๋ยวให้ดูนะครับ สมมติเราต้องการให้มันป่องๆ ก็ add เข้าไป แต่หนังสือไอ้ป่องๆ แล้วมัน ไม่มีฐานนะครับ มันก็เป็นดูไม่มีมิติเนาะ เห็นไหมครับผมขอ Ctrl C หนึ่งครั้งนะครับ ไหนลองใส่ฐานเข้าไปสิใส่ฐานเข้าไปสัก ตัวหนังสือสูงสักสิบเมลสิบมิลนะฮะกำลังดี ใส่ฐานเข้าไปสัก สักหกนะครับ add เนี่ยฮะ ตัวหนังสือเวลาเราไปทำออกแบบงาน มีตัวหนังสือแบบนี้ก็โอเคสวย อ่าแล้วตัวนี้ล่ะ ตัวนี้มันก็เหมาะกับพวกที่เป็นเหลี่ยมนะครับ อ่าตั้งค่าไว้ประมาณนี้ โอเค เราก็ add เข้าไป นะครับ ก็ปิดเส้นเวกเตอร์ ก็ไปประยุกต์ใช้งานกับงานออกแบบพวกป้าย พวก ตัวหนังสืออะไรประมาณนี้ ก็จะ คิดว่าเพื่อนๆคงจะเอาไปประยุกต์ใช้งานได้ นะครับสำหรับ Shape Edit วันนี้ก็มีแค่นี้ก่อนนะฮะเดี๋ยวมันจะยาว อขอบคุณครับผมก้าววชิระ จาก นายวูดเพกเกอร์นะครับ ขอบคุณเพื่อนๆที่ติดตามครับ วันนี้ ก็ลาแค่นี้ครับสวัสดีครับ